เฮ้ยเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวนี้
อืม
ตื่นแล้วบ่
อืม
ฮะ ไปพาว่าวลงแหน่ปะ
เออครับ
คราวหนึ่งครับเพิ่นว่า โอ้สงสัยเมื่อคืนสินอนดึกครับผม <laughs> โอ้นอนอยู่ในเต็นท์ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ว้ายโอ้ยมานะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม นี่ก็สอดแจ้งนะครับ ของวันที่1ครับกุมภาพันธ์ครับ2564ครับ นี่ครับสอดแจ้งครับเข้าแต่เข้าสนูขาดครับเลยหมุนหมุนนะครับหมุนควงนะครับเนาะ สภาพวาว ครับ นี่ก็กองไม้ครับที่เหลาไว้หลายครับ นี่ ก็กำลังเหลาปีกวาวครับขนาด150เมตรครับ ไม้ไผ่ตัวนี้ประมาณ2ปีแล้วครับไม้ไผ่ใหญ่หรือไม้ไผ่สีสุกครับว่าสิเฮ็ด2โตครับ ดังเตาไว้ครับพร้อมจะดัดไม้ครับ กินนมยามเช้า <laughs> ครับ ครับตอนนี้ก็กำลังย่างมาปลุก มือกล้องเฮานะครับ เฮ้ยเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวนี้
อืม
ตื่นแล้วบ่
อืม
ฮะ ไปพาว่าวลงแหน่ปะ
เออครับ
คราวหนึ่งครับเพิ่นว่า โอ้สงสัยเมื่อคืนสินอนดึกครับผม <laughs> โอ้นอนอยู่ในเต็นท์อย่างดี ครับผมเมื่อกี้นี่หลังจากไปปลุกกันนะครับไปปลุกนุกเกอร์ครับเมื่อกี้นี่ คือสิแล้วล่ะครับมึงส่งพี่น้อง สงสัยเพิ่นสินอนดึกครับเดี๋ยว สิสาวลงมือเดียวนี่นะครับอีกมือหนึ่งผมจะถือกล่อง ให้ชมนะครับ กะสิถ่ายให้เต็มที่ครับ มาครับมาติดตามครับผมนี่ครับถึงสถานที่แล้วครับนี่ครับ บ้านผมก็อยู่ติดหมู่ยอแม่ฮ้ายเส้นรอบเมืองเด้อครับสถานที่ตัวนี้ ครับ หลังจากที่ปล่อยไว้ทั้งคืนครับ นี่ครับ จุฬาครับ150เซนติเมตรครับ ตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดกระบี่ครับผม พี่น้องทางใต้นะครับเนาะไปเล่นครับไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ วัฒนธรรมไว้นะครับเนาะว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ นี่ก็มัดใส่ จะว่าจั่งใดเงาไม้ก็บ่แม่นเนาะครับเนาะหากไม้เลยครับ มัดใส่รากไม้เลย มื้อนี้ก็เป็นวันที่1ครับกุมภาพันธ์ครับเริ่มต้นเดือนใหม่เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ วันทำงานครับผม รถลากก็เริ่มหลายแล้วครับ นี่ครับ อยู่ทั้งคืนเลยครับ ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องครับสูตรนิ่งครับผมตัวนี้ครับนิ่งนิ่งนิ่งครับนิ่งมากเลยครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ตัวนี้นี่ใช้เวลาทดสอบพอสมควรครับประมาณ1ชั่วโมง6เทสครับจังขึ้นครับ ลองเมื่อคืนนี่เอียงไปพุ่นเลยครับเอียงไปฟังพุ่นครับกว่าสิแก้ได้ครับ6เทื่อ มาอยู่ในระดับที่ตรงๆครับผมบ่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับเนาะ ครับมาติดตามครับสีสาวลงบ้านนี่ นี่เด้อครับค่อยๆย่างลงเลยครับ ครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับผมนี่ครับ สาวลงใส่ขนจักแร้เลย ครับ มื้อนี้ก็ตื่นเช้านี่ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนประมาณตี 1ครับผม นอนตี 1ตื่นประมาณตี 5ครับนอนบ่ค่อยหลับปานใด ก็เลย มาเหลาวาวเล่นครับผม มื้อนี้ว่าสิมัดวาว2ตัว ครับ นี่ครับนิ่งครับตัวนี้นิ่งนิ่งนิ่งมากๆเลยครับนิ่งแห้งครับ ผมก็พยายามสิถ่ายกล้องมันโฟกัสมากที่สุดนะครับ ครับมามึงครับบัดนี้ได้ยิสาวลงนะครับ ชม นี่นะครับ กำลังสาวลง เรากำลังดิ่งโตลง ครับผม นี่ก็ครับ นี่ก็เอาลงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ครับ เมื่อกี้ว่าวมันขึ้นสั้นนะครับ พี่น้องครับ ก็เลยปล่อยให้เลยหัวไปเลยครับ ครับผม นี่ก็สภาพงานว่าวนะครับ เห็นเฮ็ดสีชมพูดูๆนี่บ่แม่นหยังนะครับเฮ็ดตามออเดอร์ครับผม ครับ นี่ครับ ปีกกลมครับ เข้าสนูขาดครับ <laughs> ครับ เพราะว่าลมเมื่อคืนนี่ค่อนข้างสิแฮงแรงมากๆเลย นี่ครับ ขาดนี่ครับ ขนาดเชือกดีปานใดก็บ่อยู่ครับ ครับ ลมแฮงครับ พี่น้องเมื่อคืนครับ โอเคครับ สำหรับไผมักคลิปนี้เนาะครับเนาะ คันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ ในการเฮ็ดคลิปนี้และคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 3 เอ้ย วันที่ 1 ครับ กุมภาพันธ์ครับ 2564 เริ่มต้นเดือนใหม่ครับ ก็ขอให้พี่น้องสู่คู่สู่คน มีสุขภาพแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับเนาะ ครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ สวัสดีครับผม